สวัสดิ์ลำทอง ได้จัดให้มีจัดรดน้ำดำหัวบายศรีผู้สูงอายุตำบลพระกลางทุ่ง เพื่อให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืน ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมมุติตนเองเป็นพราหมณ์ มอบพานบายศรีให้ทุกผู้ทุกคน จับพาน สา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลัง ตะโตโลกัง สุขังพลัง วันนี้แม่นวันพฤหัสบดีขึ้น 13 ค่ำ เดือน 5 พุทธศักราชล่วงแล้ว 2568 วัสสการ เป็นฤกษ์งามยามนี้วันดิถีอมุตตโช โตกไม้นี้แม่นโตกไม้จันทน์ ขันไม้นี้แม่นขันไม้แก้ว พ่อแม่เฒ่าแก่ปุนแล้ว จึงได้แต่งพาขวัญ โยสอนหลอนใส่ลาย มีทั้งฝ้ายผูกแขนแสนวิจิตร บายศรีมีทั้งไข่หน่วยหยีเกลี้ยงปลอด สุดยอดสุภวะ มงคลอันประเสริฐ บุญแก้วเกิดนำพาวาสนามาส่งให้ ลุลาภได้ดังสมปรารถนา ปรารภเหตุแห่งมหามงคลโอ มหาบุญอันบานเบ่ง ได้ตกแต่งพานบายศรี บารมีศรีสมโภช ศรีวิโรจน์ใสงาใสผ่องผ้างาม ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง ได้จัดพิธีบายศรีตามต่อ เอาใจห่อโฮมขวัญ บริบวนถ้วนที เจ้าหน้าที่ม่วนมา ทางลุงตาพ่อแม่ลูกหลานแห่โฮมขวัญ ชวนกันมาม่วนเต่าเชิญผู้เฒ่ามาเต่าแม่นสู่ขวัญ การสมควรสาแล้วแก่นแก้วผู้สูงวัยเป็นล่มโพล่มไส้ให้ลูกหลานพายซอนได้เคยสอนได้เคยช่วยอำนวยมาหลายคา ได้มาซอยพัฒนาสังคมหมู่บ้านนานแล้ว ผ่านมา ลูกหลานเห็นคุณค่า จึงได้มาคารวะ มาพบปะเชิญชวนซุ่มลูกหลาน ทั่วบ้านมาขานเอิญแม่นสู่ขวัญ ตามกระบวนกันแล้วจึงมีเสียงแซวเอิญ ขวัญสู่ ขอให้ขวัญหมู่เจ้าส้มผู้เฒ่า ให้ตาวมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
เยอะขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าเคยไปกำทงท่าใด ขวัญเจ้าไปใส่ไส้ใส่ม่องตั้งใดนอขอให้มาทางพี่จอระลี่รีบด่วน ชวนกันมาอย่าซาวันนี้เด้อแม่เด้อ วันนี้เด้อพ่อเด้ออย่าสิเผลออยู่คนในสวนใสนอ อย่าไปนั่งคอมออยู่ริมห้วยฟังหนอง ขวัญเจ้าไปยามพี่น้องอยู่ทางบ้านเก่าทั้งใด ขวัญเจ้าไปลงไปไทยสมัยยังน้อย คอยลงไปแต่ข้าวนั้น ข้าวขยันได้สั่งก่อ ย้อนเป็นพ่อแม่ลูกได้ผูก อยู่เสมอ ขวัญสารเพอมีบ้างนำทางในห่วมมวล เสิร์นเด้อเมื่อนี้วันนี้ให้ตาวมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเยอะขวัญเอ้ย
ย บาดมาฮอดแล้วเข้าไปอยู่ในคิงขอให้สุขสบายหายร้อนขอให้มีอายุยืนยาวได้ได้สัน มันให้เจ้ามันป่านงามเขากวาง มันให้เจ้ามันป่านข้างหมูถอกเทือน มันให้เจ้ามันป่านเทือนสางโฮงมันให้เจ้ามันป่านปูงสางลอมันให้เจ้ามันป่านก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งป่านแผ่นหินลาดสูงเทียบอาจเขาสุเมน ใหญ่เพียงต่ออย่าได้หักใหญ่เพียงลักอย่าได้โกนอย่ามึนเหมืองตองอย่าได้มองเหมือนเถ่าอย่าได้เกาเสียสี ให้ผู้สูงอายุผู้สุขวัญมือนี้ จงมีอายุวันโนสุขังพลังขอให้ตั้งเที่ยงมั่นของท่าน จงเจริญเถิดสาธุ
ນອນຫຼັບໄດ້ເງິນພັນ ນອນຝັນໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໄດ້ເງິນແສນ ແບມືໄປໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊດເທບຮ້າຍຫຼາຍເສຍ ໄປທາງໃຕ້ມີຜູ້ຊ່ອຍເຮືອ ໄປທາງເໜືອມີຜູ້ຊ່ອຍຊ້າງ ສອງຂ້າງມີດອກໄມ້ແລະເງິນຄຳ ຜູ້ອາດເປັນພະມຸນາ ນາໂຫຕຸ ສຸຂະພາບ ສາທຸ.
ເອົາມາຜູກແຂນເອົາກັນເດີຜູ້ເຖົ້າເຮົາ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ ມີແຕ່ສຸກກັບຮັ່ງ ໝັ້ນກັບຍືນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາມື້ນີ້ໃຫ້ສຸກສະບາຍ ຄາຍຮ້ອນ. ໂອ້ຍ ສຽງບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຫຼົ້າຄາຍເມື່ອກີ້ນີ້ ພາມກັນ ບໍ່ເອົາແກ້ວມາໃຫ້ພາມເນາະ.